ยิงแบบในหนังเลยปุ้ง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 รูประตูเนี่ยรูใหญ่มาก
หมุนติ้วเลยรถคัสซีขาดแต่ผมไม่เป็นไร
คือหลวงพ่อไปเนี่ยท่านดังเรื่องอะไรครับ
ถ้าสมมุติว่าเรามาไหว้ขอพรจะขออะไรก็สำเร็จ แต่ถ้าเป็นเรื่องของพุทธคุณของเหรียญหลายคนนำไปใช้ก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยคงกระพันชาตรีอะไรพวกนี้ท่านจะเด่นมาก
ผมมางานที่วัดเมืองบอนแล้วผมกลับผมข้ามสะพานประสานกันรถหมุนติ้วเลยรถปะทะกำแพงเละเลยรถเปิดรถลงมาผมข้ามหลวงพ่อคนมุมเต็มเลยรถคัสซีขาดแต่ผมไม่เป็นไร
วันนั้นที่เกิดเหตุใช้รอกไฟฟ้ายกเครื่องเราชักรอกขึ้นไปแล้วมันไม่แน่นแล้วคราวนี้มันหลวมมันสะบัดฟาดลงนี่เลยวิ่งมาดูกันเขาเข้าใจว่าต้องตายแน่ๆไปโรงพยาบาลหมอล้างแผลเสร็จแค่นิดเดียวไม่มีแทบไม่ต้องเย็บก็ได้
ก็ไปผิดใจกับอีกกลุ่มหนึ่งก็พกปืนกันไปทุกคนลงก็ยิงแบบในหนังเลยแต่เขาวางแผนดักยิงเราอยู่แล้วก็วิ่งขึ้นรถมาเราก็บอกคนขับเราน้องเราออกเลยออกเลยแต่ไม่ทันออกเลยเขายิงอัดเข้ามาในกระจกหมดเลย ปุ้ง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 เราก็ได้แต่หมอบอยู่ในรถอะ ตอนที่เลี้ยวออกมาถนนใหญ่ทางปุ้งผมหันไปมองประตูรูประตูเนี่ยรูใหญ่มากผมมองไปหาขาตัวเอง คือกางเกงทะลุไปแล้วแต่พอดึงขึ้นมาเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นรอยแค่แมวข่วน นี่เรื่องจริงนะ